การเปิดปิดนะครับ เห็นไหมครับ close นะครับ open นะครับ ถ้าทำลักษณะนี้ นะ ลักษณะการออกแก๊สการลุกไหม้ก็จะรุนแรง การเจ็บทีนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ไม่มาก แต่ถ้ามันล้มนะครับ ครับ อ่า และถ้ามันกลิ้งนะครับ มันก็จะเป็นอันตรายความเป็นอันตรายมันก็จะมากตาม นะครับ มันอยู่ที่โล่งแจ้งอากาศเยอะ การเจือจางของแก๊ส นะครับ แก๊สมันจะไม่มีความเข้มข้น การลุกไหม้ก็จะ ไม่เสี่ยงนะครับ แต่ถ้าเป็นที่บ้านท่าน เป็นที่สำนักงานที่ไหนก็แล้วแต่มีการสะสมแก๊สมีประกายไฟระเบิดนะครับ อันนี้ครับคือแก๊สที่เราเอาออกมาจากถังนะครับ จับดูครับจับดู อ่าเร็วๆเร็วมีเวลาจำกัด นะนี่คือน้ำแก๊สเชื้อเพลิง ครับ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 นี่คือแก๊สเชื้อเพลิงที่มันอยู่ในถัง จุดเดือดต่ำนักศูนย์องศาเซลเซียสนะครับ นะครับ มันไม่ได้ไหม้ที่เชื้อเพลิง การลุกไหม้นะครับ มันลุกไหม้ที่ไอเชื้อเพลิงอยู่ข้างล่าง ขอไป ขอไปนะครับมันร้อน วันนี้เป็นลมหน่อยนะครับลมหน่อยครับนะ อ่าสนับนะครับ มันอ่อนแล้วครับแก้ปอดแล้วเอาดีเลยดีเลย พอแล้วครับพอแล้วครับอ่าผมกินไม่พุ่งแล้วไม่พุ่งแล้ว ครับ ถ้าเป็นเพลิงลักษณะเช่นนี้นะครับความพร้อมความตกใจการมีสตินะครับผมว่านึกว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนั่นคือปัญหาก็ไม่มีปัญหานั่นคือเราต้องมีการใช้มีการทดลองมีการฝึก นะครับท่านเอามือก็เลยโยนออกดีนะไม่โยนใส่ท่านนะฮะไม่ได้ตกใจหรอกนะครับ ก็เห็นอยู่นะครับ เคยเคยใช้เคยทดลองครั้งแรกในชีวิตหรือว่าเคยมาแล้ว เล่าให้ฟังหน่อยครับเล่าให้พี่น้องเราฟังหน่อย ครั้งแรกตกใจไหม ก็นิดหน่อยท้ายสุดแล้วก็ทำได้ ครับทำได้ในห้องสามารถที่จะสู้กับมันได้นะครับไม่วิ่งหนีไม่วิ่งหนีเนาะสู้ นะครับ
อะไรก็ไม่มีดับนี่จะทำยังไงคะ
ไม่มีอะไรยังไงเลยนะครับหนี หนีเลย
หนึ่งเก้าเก้า
ชีวิตเรามีค่า
เดี๋ยวตอนนี้กำลังประสานงานกับหน่วยดับเพลิงหนึ่งเก้าเก้าแล้วก็สถานีตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็การไฟฟ้าอยู่นะครับ หน่วยผจญภัยนะครับรีบผู้ป่วยติดอยู่ชั้นสองอยู่นะครับ
ท่านที่เป็น ผู้ประเมินนะครับ